สวัสดีนะคะ จากช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ทัศนี ขนมลานะคะ นครราชนครศรีธรรมราชนะคะ ก็แวะมาดูอ่าขนม ชาวปักใต้เนาะเป็นขนมชาวปักใต้ นานๆทีคนสกลนครจะได้ชิมนะคะ ก็ รอเทศกาล <laughs> งานกาชาดจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เจอกับนี่โฉมหน้าของท่านพ่ออ่าอะไรนะ บอกว่าผู้ที่ทำขนมลาให้เราได้กินวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ ดูวิธีการทำนะคะ ดูวิธีการทำขั้นแรกก็น้ำมันใช่ไหมคะตอนนี้ น้ำมันใส่ไปนะคะใส่แป้งโรย นะคะโอ้น่าสนุกนะ คนดูเนี่ยน่าสนุกนะคะ อ่ารอสักครู่หนึ่งใช่ไหมคะ รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่งนะคะที่เตา รอสักครู่หนึ่งก็ใช้เหล็กใช่ไหมคะ อ่าเขี่ยขึ้นมานิดนึงม้วนม้วนม้วนใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็วางไว้นะคะ นี่ดูพ่อค้าเราก็ขมักเขม้นในการทำ <laughs> สนุกดีคนดูคนดูจะสนุกดีนะคะ จ้ะ อ่า แสดงว่าแต่ละแต่ละอันก็จะไม่เท่ากันนะหรือว่าหรือว่าอยู่ที่ความเคยชินแล้วค่ะเนี่ย เคยชินแล้วเนาะว่าหนาขนาดไหนใช่ไหมคะ เออค่ะ ขนาดไหนเนาะแล้วเราดูว่ามันสุกก็คือดูที่สีใช่ไหมคะ อืม เนาะต้องอยู่ที่ความ ชำนาญด้วยนะคะอยู่ที่ความชำนาญด้วย อันนี้ก็ต้องเป็น อันนี้คือน้ำมันน้ำมันธรรมดานี่ใช่ไหมน้ำมันพืชน้ำมันอะไรใช่ไหมคะ น้ำอ๋อน้ำมันปาล์มค่ะค่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะ นานๆเห็นทีต้อง อ่าเอาเอาให้พี่เพื่อนน้องเราได้ดูได้ชม นะคะ เดี๋ยวก็จะฝากให้นะคะ อันนี้ก็คือร้าน ทัศนีขนมลานะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ตอนนี้อยู่ที่งานกาชาดสกลนครนะคะ ทำสดๆเห็นกัน ชัดๆเลยนะคะ อ่ากรรมวิธีใส่แป้ง มีไข่ด้วยไหมคะ ใส่ไข่ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ อะไรนะคะ อ๋อ แป้งผสมน้ำผึ้งนะคะ อ๋อ ไม่มีไข่ไม่มีกะทิเป็นแป้งค่ะ ส่วนผสมก็เป็นแป้ง โอเคอ่ะอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชม อ่านะคะ นะคะ เราใช้วิธีปั่นนะคะ แป้งหรือว่าเราเคี่ยวยังไง คนอย่างเดียวใช้เครื่องปั่นใช่ไหมคะ อืม อ่า อันนี้ก็ชมหน้าท่าน นะคะ ผู้ทำขนมให้กับเรานะคะ ฝ่ายภรรยาเนาะน่าจะเป็นภรรยาก็ทำหน้าที่เป็นผู้จำหน่ายใช่ไหมแพ็คของนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับช่องโทสีแมวเหมียวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ